สมาคมกีฬาบาสเกตบอล3คนอาชีพไทย จดทะเบียนเป็นสมาคมกีฬาอาชีพ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 โดยมีพลตำรวจตรีพิชิตชัยศรียานนท์ดำรงตำแหน่งนายกสมาคม และดร.เนตรทรายวงศ์อุปราชดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมาคม โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาเผยแพร่ และดำเนินกิจกรรมกีฬาบาสเกตบอลภายในประเทศ ทั้งสมัครเล่นและอาชีพ 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ในการดำเนินงานจัดการแข่งขันภายในประเทศ 3. เพื่อพัฒนาการเล่นกีฬาบาสเกตบอลทุกประเภทของประเทศไทย ตลอดจนพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรในระดับต่างๆ ให้มีมาตรฐาน มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น และเพิ่มจำนวนนักกีฬาบาสเกตบอลผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสิน ผู้จัดการแข่งขัน และคอมมิชชันเนอร์กีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพ 4. เพื่อร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกีฬา ตลอดจนดำเนินการประสานงานติดต่อร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ในด้านกีฬาบาสเกตบอลทุกประเภท 5. เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และกระตุ้นอุตสาหกรรมกีฬาระดับประเทศ 6. สนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพนักกีฬาบาสเกตบอลอาชีพ โดยมุ่งเน้นให้นักกีฬาบาสเกตบอลอาชีพไทย ทั้งชาย หญิง และอาวุโส สามารถเข้าสู่การแข่งขันระดับโลก โดยมีแผนงานพัฒนาตั้งแต่ระดับรากหญ้าไปจนถึงระดับ World Tour เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ สมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย จึงได้จัดการแข่งขันบาสเกตบอลอาชีพ รายการ 3x3 ไทยบาสเกตบอลลีกหรือ 3x3 TL ขึ้นเป็นครั้งแรกระหว่างวันที่ 8 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์จอมเทียนพัทยา จังหวัดชลบุรี ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 โดยมีทีมชาย 12 ทีม ทีมหญิง 6 ทีม เพื่อคัดเลือกทีมชนะเลิศ ทั้งทีมชายและทีมหญิง ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ รายการ 3x3 บาสเกตบอลไทยซูเปอร์ลีก 2022 ต่อไป ในปี 2565 สมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย ได้จัดการแข่งขันบาสเกตบอลอาชีพระดับนานาชาติ รายการ 3x3 บาสเกตบอลไทยซูเปอร์ลีก 2022 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 มิถุนายน 2565 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา ทั้งทีมชายและทีมหญิง มีทีมต่างชาติอาทิ ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินเดีย อินโดนีเซีย สปป.ลาว เข้าร่วมการแข่งขัน และผลการแข่งขัน ทีมไซตามะอัลฟาจากญี่ปุ่น คว้าแชมป์ในประเภททีมชาย และได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันระดับ Challenger รายการ Energy Surabaya 2022 ระหว่างวันที่ 6-7 สิงหาคม 2565 ที่ประเทศมองโกเลีย ส่วนทีมหญิงชุดอิดดราก้อนส์อาศัยผู้เล่นระดับทีมชาติ เจ้าของเหรียญทองซีเกมส์ที่เวียดนาม คว้าแชมป์ไปครอง ในระหว่างวันที่ 11 มิถุนายนจนถึง 14 สิงหาคม 2565 สมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย ได้จัดการแข่งขันบาสเกตบอลอาชีพรายการ 3x3 ไทยบาสเกตบอลลีกหรือ 3x3 TL 2022 ขึ้น 8 เลก 8 สนาม โดยมีทีมชาย 12 ทีม ทีมหญิง 6 ทีม และผลการแข่งขัน ทีมสโมสรชุดอิดดากอนส์สามารถเบิ้ลแชมป์มาครอง ทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง ตีตั๋วเข้าร่วมการแข่งขันลีกนานาชาติอย่าง 3x3 บาสเกตบอลไทยซุปเปอร์ลีกในปี 2023 นอกจากนั้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคม 2565 สมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย ได้จัดการแข่งขันบาสเกตบอล 3 คนกึ่งอาชีพ รายการ 3x3 D League 2022 ณ โรงเรียนสายปัญญารังสิตปทุมธานี เพื่อสร้างนักกีฬาระดับอาชีพหน้าใหม่ให้เกิดขึ้นในวงการ เพื่อแต่ละสโมสรจะสามารถดึงตัวผู้เล่นให้เป็นตัวตายตัวแทน ขึ้นไปเล่นในระดับสโมสรอาชีพในศึก 3x3 ไทยลีกต่อไป และเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดอย่างครบวงจร ทางสมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย ได้มีการสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับรากหญ้า หรือการแข่งขันบาสเกตบอล 3 คน 3x3 Basketball on Tour All Thailand หรือ 3x3 OT ระดับเยาวชน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2565 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลตามภูมิภาคที่ทาง 3x3 ไทยลีกได้จัดการแข่งขัน เพื่อกระตุ้นและดึงดูดผู้ที่สนใจตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงระดับประชาชนมาร่วมการแข่งขัน และสร้างนักกีฬาหน้าใหม่ประดับวงการ เพื่อจะได้มีนักกีฬาบาสเกตบอล 3 คนขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อที่สโมสรกีฬาอาชีพ จะได้มีนักกีฬาอย่างยั่งยืน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาดาวรุ่ง ได้มีเป้าหมายในการเล่นกีฬาบาสเกตบอล 3 คน ระดับอาชีพต่อไปในอนาคต นอกจากนั้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคม 2565 สมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย ได้จัดอบรมผู้ตัดสิน เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพผู้ตัดสิน ให้มีความเข้าใจความรู้ในทิศทางเดียวกันในการเผยแพร่กีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพ ให้เป็นมาตรฐานทั่วทุกภูมิภาค ทั้งด้านพื้นฐาน ทักษะ เทคนิค รวมถึงวัฒนธรรมและจริยธรรมจรรยาบรรณของการเป็นผู้ตัดสินกีฬาอาชีพ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนากีฬาอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป โดยในปีพุทธศักราช 2566 นี้ สมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย ยังดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องดังนี้ ระดับอาชีพนานาชาติ 3x3 บาสเกตบอลไทยซุปเปอร์ลีก 2023 เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ จัดการแข่งขันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 มีนาคม 2566 มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันประเภททีมชาย 12 ทีม ทีมหญิง 8 ทีม เป็นทีมจากประเทศไทยที่ผ่านการคัดเลือกจากการแข่งขัน 3x3 ไทยบาสเกตบอลลีก 2022 ชาย 4 ทีม หญิง 3 ทีม และทีมจากต่างประเทศทีมชาย 8 ทีม ทีมหญิง 5 ทีม ระดับอาชีพในรายการ 3x3 ไทยบาสเกตบอลลีก 2023 ลีกอาชีพบาสเกตบอล 3 คนที่สูงที่สุดในประเทศไทย ประกอบด้วยสโมสรกีฬาอาชีพชาย 12 สโมสร และสโมสรอาชีพทีมหญิง 6 สโมสร แข่งขันทั่วประเทศไทยในระหว่างเดือนมีนาคม ถึงมิถุนายน 2566 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจำนวน 8 จังหวัด เซ็นทรัลนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 มีนาคม 2023 เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 เมษายน 2023 เซ็นทรัลเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 เมษายน 2023 เซ็นทรัลขอนแก่น ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 เมษายน 2023 เซ็นทรัลอุดรธานี ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 เมษายน 2023 เซ็นทรัลศรีราชา ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 พฤษภาคม 2023 เซ็นทรัลอยุธยา ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม 2023 เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ นนทบุรี ระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 มิถุนายน 2023 ระดับกึ่งอาชีพ รายการ 3x3 D League 2023 ประเภททีมชาย 12 ทีม และประเภททีมหญิง 6 ทีม จัดการแข่งขันระหว่างเดือนมีนาคมถึงตุลาคม 2566 การแข่งขันบาสเกตบอล 3 คน 3x3 Basketball on Tour All Thailand หรือ 3x3 OT ระดับเยาวชน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในประเภทต่างๆ ดังนี้ รุ่นอายุ 15 ปีชายหญิง รุ่นอายุ 18 ปีชายหญิง ระดับอุดมศึกษาชายหญิง ระดับประชาชนชายหญิง นอกจากนั้นในปี 2023 สมาคมยังได้เพิ่มสีสัน Sport Entertainment โดยการจัดกิจกรรม Cover Dance เพื่อจุดประกายและกระตุ้นให้เยาวชนตลอดจนผู้สนใจ เข้ามาร่วมกิจกรรมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพเพิ่มมากขึ้น และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยทุกจังหวัดที่จัดการแข่งขัน ยังมีมูลค่าทางเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับประเทศชาติเกิดขึ้นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อยกระดับการแข่งขันเข้าสู่ระดับอาชีพอย่างแท้จริง สำหรับแผนประชาสัมพันธ์ ทางสมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย มีการถ่ายทอดสดทุกรายการผ่านทางเพจ สมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย www.3x3thaipba.com เว็บไซต์ Shoot It www.shootit.com ตลอดจน Facebook ทาง Facebook Shoot It News YouTube Shoot It News 7 และทีวีดิจิตอล T Sport 7 รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆ และสื่อท้องถิ่นตามภูมิภาคต่างๆ ตลอดจนสื่อในสนามทั้งคัตเอาต์ต่างๆ และจอ LED ในสนามแข่งขัน สมาคมกีฬาบาสเกตบอล 3 คนอาชีพไทย ต้องขอขอบคุณภาครัฐ ภาคเอกชน ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อาทิ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด การกีฬาแห่งประเทศไทยระดับจังหวัด ที่เป็นเจ้าภาพในแต่ละสนาม รวมถึงแฟนคลับและผู้ติดตามในแต่ละสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขัน ที่สำคัญการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ตลอดจนผู้ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วน